โอ้โห ใส่ดีครับ โอ้โห หลุด ใส่เกือบโลเลยครับตัวนี้ นี่ครับโอ้กำบสุดเลย กัดมา มันหลุดทั้งเรือนะครับ ผมไม่แน่ใจมัน ลูกปลาซิวบ่หรือ คอก เดี๋ยวซูมกล้องเข้าไปเบิ่งนะครับ น้ำก็ตื่นนะ คือคอกได้เหรอครับ น่าจะเป็นคอก โอ้สู้ไม้ไก่ยังหูจักนะครับ ว่าเป็นคอก เอ้า คอกเขาก็ปล่อยตัว เนาะ ปล่อยใส่ปล่อยนี่บ่เอาปล่อยนี่นะครับ เดี๋ยวมันก็ ไปหาลูกมันเองนะครับ ไป ไปแล้วครับ ยังไปหาลูกมันเองนะครับ เอาก็หาตัวใหม่ <laughs> โอ้ยว่าอยู่มันคือ ตีงวุ่นวุ่นอยู่ในหันไปครับ ถ่ายภาพนิ่งแล้วก็จบละ อยู่ครับ อยู่ละ โอ้โห ลากเรืออวยเลยครับ อึ๊บ โอ้ใส่สวยเลยครับตัวนี้ คือโอ้โห <laughs> ลากเรือหมุนเลยนะครับ ปกติกัดทั้งนี้ครับนี่ลองเลย เรือหมุนนะครับ <laughs> มันก็เลย อันนี้ โอ้ ใส่สวยเลยครับ นี่ครับแป๊บนึง แนวก่อน นี่ครับ โอ้เต็มปากเต็มคำ ใส่สวยเลยครับ ตีน้ำลองน้ำช่องแหนนะครับมันเป็นช่องแหนเปิดนะครับ ลองเรือน้ำแหนตีเลาะๆเลาะๆไปเรื่อยๆ ครับ ไปครับถ่ายภาพนิ่ง สุดยอดครับ